السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ พึงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆพึงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะแท้จริงแล้วการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งให้แก่เราและท่านทั้งหลายทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับเรายังคงต้องเน้นย้ำกัน ตักเตือนกันในเรื่องราวของศาสนา เน้นย้ำกันตักเตือนกันในเรื่องราวของความตักวาความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆดังนั้นแล้วเราขอตักเตือนตัวเราเองและท่านทั้งหลายให้มีความตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์อย่างแท้จริง ตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นแล้วในฐานะที่เราและท่านทั้งหลายนั้นเป็นบ่าวของพระองค์ เรานั้นควรที่จะต้องทำตัวของเราให้เป็นผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนต่อพระองค์ ทำตัวของเรา ให้เรานั้นได้เป็นบ่าวที่พระองค์อัลลอฮ์นั้นได้ทรงรักและทรงพอพระทัย ทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์นั้นได้ทรงสั่งใช้ และห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์นั้นได้ทรงห้าม เพื่อที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อเนียมัตความโปรดปรานต่างๆ ที่พระองค์อัลลอฮ์นั้นได้ทรงประทานให้กับเรา แม้กระทั่งลมหายใจของเราที่เรากำลังใช้มันอยู่ณขณะนี้ ชีวิตของเราที่ยังคงดำเนินต่อไป ยังไม่ถึงอาญัล สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับพี่น้องนี่คือความโปรดปรานความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ในการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยังทรงให้เราและท่านทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสในการทบทวน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้น ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเราเองในการดำเนินชีวิตของเรา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราไว้ว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อะติอุลลอฮะวะอะติอุรรอซูล โอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์และจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามรอซูลเถิด จากอายะนี้นะครับพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกอะไรไว้กับเรา พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเรานะครับ ว่าให้เรานั้นได้เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ คำถามก็คือว่าเราและท่านทั้งหลายจะใช้ชีวิตในดุนยาแห่งนี้อย่างไร ตัวเราเอง ลูกหลานของเรา ครอบครัวของเรา เราจะใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาแห่งนี้ โดยที่ปราศจากการตออัตการเชื่อฟังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์อย่างนั้นเหรอครับพี่น้อง ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับสังคมบ้านเราทุกวันนี้นั้น อยู่ยากขึ้นทุกวันนะครับปัญหาสังคมต่างๆมีมากมายที่รุมเร้ากันเข้ามา และเดี๋ยวนี้นะครับมีความเสื่อมเสียต่างๆเกิดขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน การทำมะซียะห์หรือว่าการฝ่าฝืนต่างๆนั้น เกิดขึ้นได้อย่างแพร่หลายนะครับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ฮารอมต่างๆนะครับกลายเป็นที่ยอมรับกันในสังคม กลายเป็นว่าสิ่งที่ผิดนะครับหรือว่าความชั่วร้ายต่างๆนั้น กลับถูกนำมาพูดกันนำมาเสนอกันผ่านช่องทางต่างๆโดยอย่างแพร่หลายในทุกวันนี้ และทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีการ เข่นฆ่ากันนะครับการทำร้ายซึ่งกันและกัน นั่นเกิดขึ้นได้โดยง่ายนะครับเพียงเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบต่างๆก็ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆขึ้นโดยง่ายนะครับ และปัญหาอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราทุกวันนี้ การทำมะซียะห์การฝ่าฝืนนะครับการฆ่าการข่มขืนการทำซินาสิ่งมอมเมาต่างๆนะครับการยั่วยุต่างๆมันช่างมากมายเสียเหลือเกิน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยถือได้ว่าอยู่ยากจริงๆนะครับในยุคนี้สมัยนี้ แม้แต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ฮารอมนะครับกลายมาเป็นสิ่งที่ฮาลาลอย่างเปิดเผยนะครับผู้คนต่างก็ชื่นชมนะครับพูดเหมือนกับว่าสิ่งที่ดีงามต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ คือสิ่งที่ฮารอมเนี่ยนำมาพูดกันในสังคมต่างนำมาชื่นชมกันว่ากลายเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ยอมรับกันในสังคมวงกว้าง และสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะคอยมาชักจูงลูกหลานของเราให้ได้คล้อยตามไปกับมันนะครับชักจูงไปในหนทางที่หลงผิดและออกห่างไกลจากเรื่องราวของศาสนา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายถ้าหากว่าวันนี้นะครับเรายังใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไปในสังคมปัจจุบัน ที่ปราศจากในเรื่องราวของศาสนานะครับชีวิตของเรานั้นจะเป็นไปในทิศทางใด เราจะกลายเป็นเหยื่อของการถูกล่อลวงจากสังคมที่เลวร้ายในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนครับพี่น้อง ลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากว่าเรานั้นไม่มีภูมิคุ้มกันทางด้านศาสนานะครับเราไม่มีเลยนะครับพื้นฐานของการอีหม่านศรัทธา ไม่ได้มีความมั่นคงใดๆเลยในเรื่องราวของศาสนา นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของความรู้และความเข้าใจในหลักการของอิสลามนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับพี่น้องหากว่าเรานั้น ได้เกิดขึ้นกับเรานะครับโดยการที่เรานั้นถูกล่อลวงหรือว่าถูกชักจูงไปในหนทางที่ผิดแน่นอนนะครับเราจะคล้อยตามไปได้โดยง่าย พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอย่าประมาทเลยนะครับในชีวิตในดุนยาแห่งนี้ เราอยู่กันเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น สุดท้ายนี้นะครับ เราก็จะต้องจากโลกดุนยาแห่งนี้ไป แต่คำถามก็คือว่า เราจะใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาแห่งนี้อย่างไรล่ะครับพี่น้อง สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเรา ได้ทรงใช้ให้เรานั้น ได้ให้ความสำคัญนะครับแน่นอนสิ่งต่างๆเหล่านี้ย่อมมีความสำคัญอย่างมาก ในการดำเนินชีวิต เพราะว่าแน่นอนว่าจะหากว่าเรานั้นใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาแห่งนี้ ด้วยกับการตออัตนะครับด้วยกับการเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้วนั้น แน่นอนนะครับชีวิตของเราจะมีแบบแผนในการดำเนินชีวิตอย่างชัดเจน มีเป้าหมายนะครับในการดำเนินชีวิตบนดุนยาแห่งนี้อย่างชัดเจน เพราะสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอกกับเรานะครับพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงเดชานุภาพ ผู้ทรงปรีชาญาณนะครับพระองค์ทรงรู้ว่าสิ่งใดที่มนุษย์นั้นต้องการ สิ่งที่มนุษย์นั้นต้องการคืออะไร พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอยากจะถามกับพี่น้องเหลือเกินว่าทุกวันนี้นะครับ เรานั้นเชื่อฟังกันมากน้อยแค่ไหนเรานั้นตออัตต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ มากน้อยแค่ไหน แค่จากอายะนี้นะครับอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลนี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้กับเรา ถามว่าเราใส่ใจกันมากน้อยแค่ไหนครับพี่น้อง ทำไมเรายังดื้อดึงทำไมเรายังฝ่าฝืน ทำไมเรายังทรยศต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราเชื่อฟัง แต่เรากลับละเลย พระองค์อัลลอฮฺบอกให้เรานั้นปฏิบัติอย่างหนึ่งแต่เราก็ดันกลับไปปฏิบัติอีกอย่างหนึ่ง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ให้เราปฏิบัตินะครับดำเนินชีวิตในดุนยาแห่งนี้แบบนี้ แต่เรากลับไปสนใจหรือว่ากลับไปแสวงหาหนทางอื่นๆที่เราเองนั้นคิดว่าความรู้สึกของเราเองนั้นว่าอันนี้มันใช่แล้วนะครับคิดว่ามันดีแล้วมันถูกต้องแล้วสำหรับการใช้ชีวิตบนดุนยาแห่งนี้ ทุกวันนี้เราแสวงหาอะไรกันอยู่แล้วครับพี่น้อง เราเคยได้มาใส่ใจมาสนใจในเรื่องราวของศาสนากันมากน้อยแค่ไหน ทุกวันนี้นะครับเราได้ให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนกันให้มากๆนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราลองมาดูนะครับว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง ใช้เรานะครับ พระองค์ไม่ได้ทรงให้เราได้แสวงหาแต่ในเรื่องราวของอาคิเราะห์นะครับแล้วก็ละทิ้งในโลกดุนยานี้ไปเลย ทำแต่อามัลอิบาดะห์ทั้งวันทั้งคืนไปเลยนะครับไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วนะครับไม่ต้องประกอบอาชีพกันแล้ว เปล่าเลยครับพี่น้องเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนว่า เรานั้นต้องใช้ดุนยาของเราเพื่ออาคิเราะห์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับถึงเวลา เราออกไปแสวงหาริสกีไปทำธุรกิจออกไปทำงานหาเงินใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาตามปกติของเราไปแสวงหาริสกีบนหน้าดุนยาแห่งนี้ครับพี่น้องริสกีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเราบนโลกดุนยาแห่งนี้ เพียงแต่เรานั้นอย่าได้ลืมครับพี่น้องอย่าได้ลืมในเรื่องราวของศาสนา ทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งใช้ และห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺนั้นได้ทรงห้าม ใช้ชีวิตของเราอยู่ในหนทางอยู่ในแนวทางอันถูกต้องและเที่ยงตรง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าวะบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะห์ วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา และจงแสวงหาสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานแก่เจ้าเพื่ออาคิเราะห์และอย่าลืมส่วนของเจ้า บนโลกดุนยาแห่งนี้ นี่คือดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องซึ่งมีความชัดเจนอย่างมาก เราแสวงหาอะไรกับโลกดุนยาแห่งนี้นะครับปัจจุบันนี้ หลายๆคนนะครับต่างดิ้นรนต่างแสวงหาในสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสุขของโลกดุนยาแห่งนี้ จนกระทั่งลืมไปว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราบนโลกดุนยาแห่งนี้นั้นคืออะไร พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอิสลามนั้นได้สอนให้เรานะครับในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับว่า เรานั้นควรที่จะใช้ดุนยาของเราเพื่ออาคิเราะห์ เรารู้ว่าเราอยู่ในดุนยาแห่งนี้เนี่ยเพื่ออะไรนะครับเพื่อการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในการที่เรานั้นจะกลับไปยังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่อิสลามก็ไม่ได้สอนให้เรานั้นได้ละทิ้งจากโลกนี้ไปเลยนะครับสละโลกไปเลยอยู่แต่ในมัสยิด ไม่ต้องทำมาหากินไม่ได้ออกไปแสวงหาริสกีเปล่าเลยครับพี่น้องพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงบอกกับเราในอายะนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าวะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยาและอย่าลืมส่วนของเจ้าบนโลกดุนยาแห่งนี้ นี่คือความสมบูรณ์แบบของอิสลามนะครับพี่น้องเราใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาแห่งนี้ เรามีความสุขได้นะครับเราใช้ทรัพย์สินเงินทองของเราได้นะครับที่เรานั้นแสวงหามานะครับซึ่งเป็นริสกีต่างๆที่ฮาลาลนะครับแล้วก็การใช้ไปในการดูแลครอบครัวของเราในการสนับสนุนจุนเจือในเรื่องราวของศาสนา จ่ายซอดาเกาะห์นะครับทำซะกาตบริจาคไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเรานั้นก็อย่าได้เป็นผู้ที่หลงลืมนะครับหลงลืมต่อการรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอบคุณต่อพระองค์ ชุกรนะครับขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆอย่าได้ตะกับบรนะครับอย่าได้โอ้อวดว่าไอ้ที่เรามีนะครับเรานั้นหามาได้ด้วยกับตัวของเราเอง เราเก่งแล้วนะครับเรานั้นหามาได้ด้วยกับตัวของเราเองด้วยกับความสามารถของเรา และเรานั้นก็ลุ่มหลงอยู่กับมันนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะหยิบยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาให้กับพี่น้องได้รับฟังนะครับ แน่นอนว่าหน้าที่ของเรานั้นคือการที่เรานั้นจะต้อง ออกไปแสวงหา บนโลกดุนยาแห่งนี้นะครับ แต่จะได้มามากน้อยสักเท่าไหร่อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนั่นคือสิ่งที่อยู่ณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนว่าริสกีนั้นอัลลอฮฺนั้นได้มักตุบไว้ให้กับเราแล้ว เราอย่าได้ไปอิจฉาริษยากับคนอื่นๆเขานะครับที่เขานั้นมีมากกว่าทำไมคนนี้ก็มีมากกว่านะครับทำไมคนนี้เขาได้เยอะกว่าเรา แน่นอนครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นย่อมเป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเท่านี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับแค่นี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์แค่ไหนก็อัลฮัมดุลิลละห์ เราอย่าได้ลุ่มหลงนะครับพี่น้องอย่าได้ตกหลุมพรางของชัยฏอน วันนี้นะครับดุนยาที่เราพยายามกันอยู่นะครับวันนี้ดุนยาที่เราแสวงหากันอยู่ เรานะครับได้ขวนขวายริสกีต่างๆแต่ว่าบางคนนะครับ เราขวนขวายริสกีโดยที่เราไม่ได้สนใจเลยหรือครับพี่น้องว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะเป็นสิ่งที่ฮาลาลหรือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอม สนใจอย่างเดียวเลยว่าเรานั้นจะหามาได้เยอะสักเท่าไหร่ ยิ่งเยอะมากเท่าไหร่ยิ่งดีแน่นอนนะครับพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น เราจะต้องถูกสอบสวน นี่คือหลุมพรางของดุนยาถ้าหากว่าเรานั้นมีความระมัดระวังใช้ชีวิตโดยที่ไม่ประมาทแน่นอนว่าเรานั้นก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับของดุนยาแห่งนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงเตือนเรานะครับบอกกับเราไว้ทั้งหมดแล้วในอัลกุรอาน เกี่ยวกับดุนยาแห่งนี้นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราไว้ว่าอิอ์ละมูอันนะมัลฮายาตุดดุนยาละอิบุวะละฮุวะซีนะตุวะตะฟาคุรุนบัยนะกุม วะตะกาซุรุนฟิลอัมวาลวัลเอาลาด จงรู้เถิดว่าแท้จริงชีวิตในโลกดุนยานี้นั้นคือการละเล่นการสนุกสนาน เครื่องประดับการโอ้อวดระหว่างกันและการแย่งชิงกันในทรัพย์สินและลูกหลาน นี่คือดุนยาครับพี่น้องและอีกอายะหนึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง เตือนเราไว้นะครับว่า มัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร และชีวิตในโลกดุนยานั้นเป็นเพียงแค่ความเพลิดเพลินที่หลอกลวงเท่านั้น ดังนั้นแล้วครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายหากชีวิตของเรานั้นคือการเดินทาง จงเลือกแบกนะครับเฉพาะในสิ่งที่จำเป็น อย่าได้แบกเรื่องราวของดุนยามากจนเกินไปนะครับจนไม่มีแรงที่จะใส่ใจในเรื่องราวของอาคิเราะห์ ปลายทางนั้นมันใกล้กว่าที่เราคิดนะครับคำถามก็คือว่าเรานั้นพร้อมแล้วหรือยัง และอยากจะบอกกับพี่น้องทุกท่านตรงนี้เหลือเกินนะครับว่าทุกๆเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมานะครับ นั่นคืออีกหนึ่งโอกาสนะครับนั่นคืออีกหนึ่งโอกาสที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง ประทานให้กับเรานะครับเพื่อให้เรานั้นได้ทำความดี มีการตออัตการเชื่อฟังการกลับเนื้อกลับตัวนะครับ ก่อนที่เวลาของเรานั้นจะหมดลง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราลงทุนมากมายนะครับเพื่อความสำเร็จในโลกนี้ ทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับหวังผลตอบแทน แต่เรานั้นลงทุนไว้สำหรับชีวิตหลังความตายกันบ้างหรือไม่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นมีดุนยานะครับไม่ใช่เพื่อให้เราหลง แต่เพื่อให้เราฝึกนะครับให้เรารู้จักอดทนนะครับแล้วก็ให้เรานั้นได้ผ่านบททดสอบต่างๆเหล่านี้ไปได้ จริงอยู่ครับพี่น้องดุนยานั้นมันช่างหอมหวานดุนยานั้นมันสวยงามนะครับแต่แน่นอนว่าความสวยงามของมันนั้นก็ไม่ได้จีรังนะครับวันนี้เรายัง มีความสุขเรายังหัวเราะนะครับพรุ่งนี้เราอาจจะร้องไห้ วันนี้เราได้มาพรุ่งนี้เราอาจจะถูกพรากไปนะครับ วันหนึ่งนะครับเราก็จะต้องทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังนะครับแม้แต่ชื่อของเราอาจจะไม่มีใครจดจำไว้นะครับแต่การงานของเราครับพี่น้องการงานอามัลอิบาดะห์ต่างๆของเราที่ได้ถูกจดบันทึกเอาไว้เนี่ย แน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องติดตัวเราไปอย่างแน่นอน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับลองคิดดูนะครับลองหลับตานึกถึงวันที่เรา ถูกฝังนะครับเสียงของผู้คนต่างก็ค่อยๆทยอยกลับบ้านกัน นะครับมีแค่เรานะครับพี่น้องที่ ทิ้งอยู่ในหลุมนะครับไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มีแสงไม่ได้มีเสียงอะไรนะครับมีแค่เพียงคุณงามความดีที่เรานั้นได้ทำติดตัวมันไปด้วยนะครับ นี่คือชีวิตจริงครับพี่น้องนี่คือดุนยา สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับวันหนึ่งเราก็จะต้องตายจากโลกนี้ไป แล้วเรานั้นจะมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าชีวิตของเรานั้นก็จะต้องกลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่จะติดตัวเราไปนั้นก็คือคุณงามความดีที่เรานั้นได้แสวงหากันเอาไว้ในดุนยาแห่งนี้ ไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับไม่ใช่เงินทองเกียรติยศศักดิ์ศรีใดๆเลยนะครับ ถึงเวลานั้นจริงๆแล้วไม่มีใครหรอกครับพี่น้องไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือท่านได้ พอหันกลับมาดูแล้ว ชีวิตของเรา บนดุนยาแห่งนี้เป็นอย่างไร เละเทะนะครับกันมากน้อยแค่ไหนเราห่างไกลจากเรื่องราวของศาสนามากน้อยเพียงใด ใช้ชีวิตไปวันๆโดยที่ปราศจากเรื่องราวของศาสนาหรือไม่ หันกลับไปดูนะครับว่าบางทีไม่มีเลยนะครับอามัลอิบาดะห์ต่างๆไม่มีอะไรที่จะติดตัวเราไปเลยนะครับดันมีแต่ความชั่วร้ายนะครับมีแต่การฝ่าฝืนมีแต่การทรยศต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบัตนะครับพี่น้องตอบัตกลับเนื้อกลับตัวนะครับกลับเข้ามาสู่หนทางของศาสนากันอย่างจริงจังได้แล้วนะครับใช้ชีวิตโดยที่อยู่ในหนทางของศาสนา ก็อยากจะขอฝากสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้นะครับให้เราทั้งหลายนั้นได้ทบทวนกันนะครับเพื่อเป็นการ เตือนสติกันในการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังในโลกดุนยาแห่งนี้ อย่าได้ลุ่มหลงนะครับอย่าได้คล้อยตามกับการชักจูงต่างๆของชัยฏอนมารร้ายหรือว่าหลุมพรางต่างๆของดุนยานะครับและเพื่อที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม